ตามโครงการชัยภูมิ Smart Education สถานที่แห่งนี้ เป็นส่วนหนึ่งของเทือกเขาภูแลนคา
ท่านรองนายกนะครับท่านพลเรือเอกสุวิทย์ ธารรูปครับ ท่าน
ในการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล พี่น้องเครือข่ายอสม ทุกๆท่านนะท่านผู้บริหารสถานศึกษานะครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะฮะผมอาจจะต้องขออภัยนะที่ทักท่านทักท่านได้ไม่ครบแต่ต้องเรียนว่าวันนี้บรรยากาศ
ตามโครงการชัยภูมิ Smart Education ใน
ให้ท่านมาดูท่านบอกท่านในตัวเองว่าพี่ พี่ทำอะไรยังไงบ้าง
การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิ ท่านสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดชัยภูมิ สาขาภูเขี
ในวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ลงพัดเจริญเนี่ย
นะครับ
ลองลองออกแบบ
เพื่อเป็นการ ตบตบมือต้อนรับท่านผอ.ตำบลหน่อยครับ ความคิดเห็น มีอย่างนี้ครับที่ที่เขาไปเฮ็ดงานแล้ว มันมีปัญหาอุปสรรค อีกข้อต่อมาครับข้อที่แปดครับข้อที่แปดอาสาสมัครสาธารณสุขประจำบ้านจะต้องดำเนินงานตาม ความสามารถความสามารถความสมรรถนะ ความสามารถ ของอสมเนี่ย
ไอ้นี่มันจำได้กับใครกับใครเลย
มีผู้ใด ที่เสนอแนะอย่างอีกว่า
ภาระ เราก็จะไปเลือกตั้งนะเสน่ห์ของประชาธิปไตย
เดี๋ยวในส่วนของหกหมู่บ้าน
นโยบายหลักสำคัญที่จะ
หกนี่เกิน อาคารแต่หมู่บ้านร้อยยี่สิบหกคนนะครับ
เป็นการส่งเสริมสนับสนุนให้
มันนี่ก็ท่านในเบื้องว่าสิได้หลายจังได
สร้าง เครื่องมือทางปัญญา
นะครับก็มาร่วมกิจกรรมตัวนี้มันมันเป็นกิจกรรมที่สำคัญ
ของ โรงเรียนต่างๆให้เกิดขึ้นมาเนี่ย
เพราะอย่างครับเพราะว่ามันเปิดป้าย
เราจึง
ไป
ได้ประกาศเป็นนโยบายสำคัญในเรื่องของ Smart Education
ก็คือประสานงานประสานงานเนี่ย ครับมันประสานงาน
แล้วหนึ่งในเครื่องมือทางปัญญาคือ
มันลืม
Smart Education
มันหลายหลายห้องนะครับ
เราได้จัดรถยนต์ไฟฟ้า
เพราะงั้นนะครับมื้อนี้ก็เป็นโอกาสดีแล้วก็กิจกรรมต่างๆก็
ซึ่งเป็นรถยนต์ต้นแบบซึ่ง
ที่แรกผมว่ามันรถผมสิพาไปกรมศึกษาดูงานพัฒนาคุณภาพชีวิต
ถือว่าเป็นการ ประหยัดพลังงาน เนื่องจากไม่ต้องใช้น้ำมันเราใช้พลังงานไฟฟ้าโดย
ของมาที่แรกดีใจเบิดนะ ผมว่านายกคนไหนนะท่านพอนายกเป็นบอกแล้วว่าที่ให้แจ้งก้อนเลย
มี charging station อยู่ที่โรงเรียน ซึ่ง
มันก็หลายบอกเดียว
เติมไฟฟ้าครั้งหนึ่งเนี่ยสามารถ เดินทางได้
เดี๋ยว
มากกว่าสองร้อยกิโลเมตร
ผมเบิ่งแล้วนะครับอสมเนี่ยมีปัญหา
ทีนี้ความยัง
ขอขอใหญ่ครับ
มาเปิด สำนักงาน สาธารณสุขอสม
คือคือที่จริงแล้วเราบอกว่าเราอยู่หลายแต่ว่าหน้าตาเรานุ่มๆอยู่ครับ
นะครับ ประจำอยู่ที่ อบจส่วนหน้าเพื่อเป็นสำนักงานถาวรเป็นศูนย์กลางของการประสานงาน
คนหน้าตาอาจจะประมาณจากห้าสิบเลยว่า
ของอสมทั้งจังหวัดเพื่อที่จะ เอ่อ เข้าไปดูแลเรื่องเรื่องสุขภาพร่างกายพื้นฐาน
ครับ คือคืออย่างนี้นะครับ ก็คือ
ของพี่น้องประชาชน
ทีมงานของของ
เพราะฉะนั้นเนี่ย